กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องคิวงานทิพย์หรือไม่ แม่บาดทีนี้พี่น้อง ทางชาวเน็ตถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวว่า คิวงานทิพย์หรือเปล่า เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ เกิดหยังขึ้นอีกแล้วเนาะ บาดทีนี้พี่น้อง จากที่ในส่วนของทางเพจอีเซียม LV6 ได้โพสต์ถึงเรื่องคิวงานของวงแพรวพราวไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางเพจได้โพสต์นั้นพี่น้อง แคปชั่นเพิ่นบอกว่า ยกเลิกนะคะ ไม่ใช่เลื่อน ยกเลิกเลยค่ะ แล้วทางเพจเพิ่นกะโพสต์ต่ออีกว่า เจ้าภาพอาจติดที่ช่วงนี้ งดรื่นเริงนั่นล่ะพี่น้อง แล้วกะเพิ่นกะได้ลงภาพแพรวพราวพร้อมกับในส่วนของแจ้งในส่วนของที่ระบุวันที่คิวงานยกเลิกนั่นล่ะพี่น้อง มีวันที่ 27 ตุลา 68 แล้วกะวันที่ 1 พฤศจิกา ถึงวันที่ 5 พฤศจิกา และวันที่ 7 พฤศจิกา และ 9 พฤศจิกา 68 คิวงานเบื้องต้นยกเลิกนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นประเด็นที่ทาง FC ชาวเน็ตเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า มันคือคิวทิพย์หรือไม่นั่นเองพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ยกเลิกกับเลื่อนความหมายมันต่างกันเด้ ปกติเขามีแต่เลื่อนไม่ใช่หรือ ถ้าการยกเลิกขนาดนี้ มันเท่ากับคิวงานทิพย์หรือไม่ พากันแต่งขึ้นมาเองว่ามีคนจ้าง แต่ที่ไหนได้ น่าจะเป็นคิวงานทิพย์แน่นอน ป๊าดพี่น้อง บางท่านก็ว่ายกเลิกหรือว่ามันไม่มีจริง FC ท่านอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะว่าคิดคือกันเลย เพราะว่าคิวงานพวกนี้ไม่เคยเห็นนางลงแต่แรก จอมมโนหรือเปล่า น่าคิดอยู่นะ ว่าซั่นพี่น้อง บางท่านก็ว่าคิดเหมือนกันเลย อย่าไปว่าเถาะ มันแม่นอีหลีนั่นละ ว่าซั่นว่า บางเม้นก็ว่าที่ยกเลิก เพราะว่าเจ้าภาพเขาบ่จ้างแล้วหรือเปล่า หรือบ่นั่นกะสิแม่นแม่ใหญ่ยกเลิกคิวงานเองหรือเปล่า ว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า จัดงานเตะบอลยาวๆไปเลยสิแม่ ว่าแต่ทำไมยกเลิกเยอะแท้ เจ้าภาพแม่ ว่าซั่นพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยทีเดียว บ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีการยกเลิกเยอะขนาดนี้ ว่าซั่นว่า บอกว่าคิวงานบ่น่าสิมีตั้งแต่แรกแล้ว มันคือคิวงานทิพย์แน่นอน ว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าคอมเมนต์อื่นๆ เพิ่นก็บอกว่า วงอื่นเขาก็ยกเลิกกัน ไม่เห็นจะมีดราม่า แต่พอวงแพรวพราวยกเลิกหน่อย ทำเป็นดราม่ากัน ป๊าดพี่น้อง ในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตท่านอื่นๆ เพิ่นก็ได้พูดถึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นห่วงในส่วนของทางลูกน้องในวงของวงแพรวพราวด้วยเช่นกันว่า สงสารลูกน้องนาง มีเจ้านายมั่นๆ ไหนบอสซันบอกต้องพาลูกน้องไปให้ถึงฝั่งฝันไง แล้วจั่งใดละบาดนี้ มีแต่ฝันเอาติงาน ว่าซั่นพี่น้อง และพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็ถกกันถึงในส่วนของว่า วงแพรวพราวมีแสดงที่ไหนบ้าง ไม่เห็นลงระบุไว้ แต่พอถึงวันยกเลิก แจ้งยกเลิกตลอด ว่าซั่นว่า หรือว่าจะเป็นงานทิพย์ หรือว่าจะลงคิวงานผิดกันแน่ ป๊าดพี่น้อง เกิดการจับผิดในส่วนของเรื่องคิวงานจนได้ แล้วชาวเน็ตยังสงสัยกันอีกว่า คิวงานทั้งหมดอาจจะเป็นคิวงานทิพย์ก็เป็นได้ ว่าซั่นพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์บ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคิวงานดังกล่าวมีอยู่จริง ว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็ยังบอกอีกว่า วงอื่นเขาก็ยังเล่น และบางที่ก็เลื่อน วงนี้ยกเลิก เจ้าภาพทางไหน มีจริงใช่ไหม ป๊าดพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง บางท่านก็ว่าผู้จัดเขาได้โอกาสยกเลิก บ่ไปต่อ พอไว้ส่ำนี้ก่อน ว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เป็นในส่วนของที่ทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กัน บ้างก็ว่าคิวงานไม่มีอยู่จริง บ้างก็ว่าเจ้าภาพไม่มีอยู่จริง ว่าซั่นพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า